การตั้งค่าระบบ System Parameters เพื่อให้พอร์ตอมตะหรือรอดยากที่สุดตามสไตล์ Kzm เราจะออกแบบการเดินเงินดังนี้ เงินทุนเริ่มต้น 100,000 เซนหรือ 1,000 USD ช่วงราคาที่วางโซน 1,600 ถึง 2,100 ดอลลาร์ ช่วงราคาหลักในช่วงปี 2021 ถึง 2023 และมีการขยายโซนตามราคาที่พุ่งขึ้นในปี 2024 ถึง 2026 ระยะห่างไม้ Grid Step ทุกๆ 100 ดอลลาร์ เช่น 1,800 1,790 1,780 เป็นต้น ขนาดออเดอร์ Lot Size 0.10 ล็อตบัญชีเซนเท่ากับ 0.001 Standard Lot หมายเหตุ การออก 0.1 เซนล็อตทุกๆ 100 ดอลลาร์ ถือว่าปลอดภัยมากสำหรับทุน 100,000 เซน กลยุทธ์ Buy Only ซื้อเมื่อย่อและ Take Profit สั้นๆ เพื่อเก็บ Cash Flow กระแสเงินสดเข้าพอร์ต แล้วรอรับใหม่ที่เดิม Re-entry ไทม์ไลน์สถานการณ์จริงในช่วง 5 ปี Story of the Port ปีที่ 1 2021 สะสมกระแสเงินสด ราคาวิ่งอยู่ในกรอบ 1,700 ถึง 1,950 ดอลลาร์ การทำงานระบบจะเปิด buy และปิดทำกำไรได้บ่อยมาก เพราะราคาวิ่ง sideway ในกรอบกว้าง สถานะพอร์ตได้ Cash Flow สม่ำเสมอ ไม่มีการติดดอยหนัก Floating Loss ต่ำ ปีที่ 2 2022 บททดสอบใหญ่จุดต่ำสุด ราคาเกิดสงครามรัสเซียยูเครน ราคาพุ่งไป 2,070 ดอลลาร์ มีนาคม แล้วทุบลงแรงไปทำ low ที่ 1,614 ดอลลาร์ กันยายน การทำงาน ไม้ buy ที่ติดดอยด้านบน 1,900 ถึง 2,000 ดอลลาร์ จะเริ่มติดลบสะสม floating loss ระบบจะทยอยเก็บไม้เพิ่มตามโซนที่วางไว้จนถึง 1,620 ดอลลาร์ Max Drawdown ความเสี่ยงสูงสุด ช่วงกันยายน 2022 พอร์ตจะติดลบทางบัญชี ตัวเลขแดงประมาณ 30-40%แต่ด้วยทุน 100,000 เซน ระบบยังรับไหวสบายๆ ไม่ล้างพอร์ต สถานะพอร์ต อดทนถือไม้ buy ติดดอย และรอราคาดีดกลับ ปีที่ 3 ถึง 4 2023 ถึง 2024 จุดเริ่มต้นขาขึ้นครั้งใหญ่ ราคาดีดกลับจาก 1,600 ขึ้นมายืนเหนือ 2,000 ดอลลาร์ และทะลุ all time high ไป 2,400 plus ดอลลาร์ การทำงาน ไม้ที่ติดดอยทั้งหมดในปี 2022 จะทยอยปลดออกและเปลี่ยนเป็นกำไรมหาศาล ระบบจะเริ่มวางโซนใหม่ที่สูงขึ้นตามราคาตลาดเพื่อเก็บ Cash Flow ต่อ สถานะพอร์ต Equity ทุนรวมกำไรพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ปีที่ 5 2025 ถึงมกราคม 2026 To the Moon ราคาทองคำเป็นขาขึ้นรุนแรง Super Bullish วิ่งจาก 2,500 ไปแตะระดับ 3,000 ถึง 4,500 plus ดอลลาร์ ตามบริบทราคาปัจจุบันปี 2026 การทำงานไม่มีไม้ค้าง no floating loss เพราะเป็น buy only เทรนด์ขาขึ้นคือสวรรค์ของระบบนี้ กำไรจะมาจากการ buy on dip ซื้อเมื่อย่อตลอดทาง สถานะพอร์ต กำไรทบต้น ทุนเติบโตมหาศาล สรุปผลการจำลอง Simulation Results นี่คือหน้าตาของพอร์ตหลังจากผ่านไป 5 ปี หัวข้อรายละเอียด ประเภทบัญชี Cent Account เงินทุนเริ่มต้น 100,000 เซนหรือ 1,000 USD กำไรสะสม Cash Flow บวก 150,000 ถึง 200,000 เซนกำไรประมาณ 150 ถึง 200% มูลค่าพอร์ตจบ Balance 250,000 ถึง 300,000 เซนหรือ 2,500 ถึง 3,000 ดอลลาร์ Max Drawdown ความเสี่ยงสูงสุด ประมาณ 35%เกิดขึ้นช่วงกันยายน 2022 ที่ราคาทองลงไป 1,614 ดอลลาร์ สถานะปัจจุบัน พอร์ตว่างหรือถือไม้น้อยมาก เพราะราคาเป็นขาขึ้นรุนแรง วิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของแผนนี้ ข้อดีจุดแข็ง รอดตาย 100%ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ทองคำเป็นขาขึ้นระยะยาว การเล่นหน้า Buy Only จึงได้เปรียบมหาศาล แม้จะติดดอยปี 2022 แต่สุดท้ายราคาก็กลับมาและทำ New High จิตวิทยาดีเยี่ยมอย่างการใช้พอร์ตเซนทำให้ตัวเลขการขาดทุนดูไม่น่ากลัว เช่นติดลบ 300 ดอลลาร์ คือ 30,000 เซน ดูเยอะแต่จริงๆ คือ 30%ของพอร์ตทำให้ถือทนได้ ความเสี่ยง จุดตาย หากเกิดเหตุการณ์ทองคำหลุด 1,500 ดอลลาร์ แล้วลงยาวต่อเนื่อง ซึ่งไม่เกิดขึ้นใน 5 ปีนี้ ระบบนี้จะติดดอยหนักจนอาจต้องเติมเงิน refill เพื่อรักษาพอร์ต สรุป แผนการเทรด KZM Buy Only ด้วยทุน 100,000 เซนในช่วง 5 ปีหลังสุด ชนะตลาดได้อย่างสมบูรณ์แบบ พอร์ตโตขึ้น 2-3 เท่าตัว โดยผ่านวิกฤตปี 2022 มาได้ครับ